สวัสดีครับนักศึกษาทุกท่านครับวันนี้นะครับผมจะมาสอน วิธีการทำวิดีโอ ตัดต่อวิดีโอด้วย Canva นะครับอันนี้คือโปรแกรม canva dot com ครับ canva dot com นี่เป็นแอปพลิเคชัน เป็นโปรแกรมสำเร็จรูปนะครับ ที่ใครๆก็เรียนรู้ได้นะครับ เป็นแอปนั่นเองนะครับเป็นแอปแอปพลิเคชันดังนั้น ถ้าคนไหนต้องการจะเอาภาพมาตัดต่อให้เป็นวิดีโอแล้วก็ใส่ ดนตรีลงไปครับ Canva ก็เป็นทางเลือกอีกทางเลือกหนึ่งนะครับที่จะช่วยเราตัดต่อวิดีโอให้ได้นะครับอันดับแรกเราก็ไปที่ Google แล้วก็พิมพ์ก็ canva dot com ครับ เข้าไปแล้วก็จะเปิดจะเจอหน้าแบบนี้นะครับพอเจอหน้านี้เสร็จปุ๊บต่อไปการใช้งานเรา ก็คือ ไปที่คำว่าวิดีโอนะครับอันนี้ เมนูที่เราเห็นเนี่ย เราก็เลือกเอาตามที่ใจเราชอบนะครับ นะขยับมาไกลไปมันจะไม่เห็นในกล้อง เราก็เลือกเอาตามที่เราชอบนะครับเราจะทำอะไรโปสเตอร์ ทำหน้าปกหนังสือทำเป็นชีตทำเป็น doc เอกสาร ทำเป็นไวท์บอร์ดหรือทำเป็น presentation นำเสนอหรือเป็นสื่อ โซเชียลมีเดียหรือจะทำเป็นตัดต่อภาพนะครับหรือจะเป็นวิดีโอ นะครับหรือจะเป็นรูปภาพแนวเว็บไซต์นะครับหรือจะกำหนดเอง นะครับเราก็เลือกเอาตามเมนูนี้นะครับวันนี้นะครับผมจะมาสอนการตัดต่อวิดีโอ เอาภาพมาทำเป็นวิดีโอทำได้อย่างไรนะครับอ่ะ ผมจะทำวิดีโอนะครับท่านมาเลือกที่วิดีโอนะครับกดเข้าไปเลยครับรอนิดหนึ่งนะครับ มันก็จะขึ้นหน้านี้ขึ้นมานะครับพอขึ้นหน้านี้ขึ้นมาเสร็จปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็เลือกเอาว่าเราจะ เอาวิดีโอแนวไหนนะครับนั้นผม ผมเนี่ยผมก็จะทำวิดีโอ แนวนี้แหละครับแลน landscape นี่นะครับอ่ะผมกดตรงนี้เลยนะครับสมมติว่าผมจะทำตรงนี้นะครับกดแล้วครับปั๊บนะครับอ่ารอนิดหนึ่งนะครับ พอกดนั้นเสร็จปุ๊บก็จะขึ้นหน้านี้นะ ขึ้นหน้านี้มาใช่ไหมครับ แล้วผมก็จะ เอาภาพลงไปใส่นะครับ คือผมจะเอาภาพมาทำเป็นวิดีโอนะครับ มันขึ้นหน้านี้มาเสร็จปุ๊บนะครับผมก็จะมาที่อัปโหลดครับ กดไปที่อัปโหลดเลยนะครับซ้ายมือครับปึ๊บนะ แล้วผมก็เอาภาพใส่ลงไปนะครับอ่าดูนะครับ ผมจะใส่ภาพลงไปอ่าสมมุติว่าผมจะนำเสนอเกี่ยวกับ วิทยาลัยสงฆ์นครพนมนะครับผมก็เลือกไปเลยนะครับ คลิกเลือกซ้ายมือนี้นะครับภาพที่ผมเตรียมมาแล้วครับปึ๊บนะครับอ่าได้แล้ว เป็นภาพวิทยาลัยสงฆ์นครพนมหนึ่งภาพเสร็จแล้วใช่ไหมครับได้หนึ่งภาพแล้วครับท่านก็ขยายให้มันเต็มไปเลยครับ ขยับได้เลยครับขยับมันเต็มปุ๊บนะครับนี่เต็มแล้วพอหนึ่งภาพเสร็จแล้วภาพที่สองลงมาข้างล่างตรงนี้นะครับกดบวกเข้าไปครับเป็นภาพที่สอง อ่าผมจะเอาตรงนี้ตรามหาจุฬาเสร็จลงไปแล้วก็ พอคลิกมันจะมาโผล่ตรงนี้นะครับโผล่เสร็จแล้วก็ ลากครับให้มันเต็ม เสร็จแล้วอันหนึ่งอันที่สองเซนต่อไปเราจะเอาภาพที่สามใส่เข้ามา ครับ เอาเป็นภาพ ตัวนี้นะครับอ่าในภาพนี้ผมเป็นเอาภาพเป็นคณาจารย์ของวิทยาลัยสงฆ์นครพนม สาขาวิชาพระพุทธศาสนานะครับเสร็จแล้วปุ๊บภาพที่สามเสร็จผมไปเลยตัวไปผมจะเอาภาพที่สี่คลิกบวกตัวนี้ปั๊บนะครับแล้วผมก็เลือกภาพไปเรื่อยๆนะครับ ผมก็เลือกภาพ ตัวนี้นะครับอ่าเลือก สาขาวิชาพระพุทธศาสนานะครับปึ๊บขยาย เสร็จแล้วใช่ไหมครับผมจะเอาภาพที่ หนึ่ง สอง สาม สี่ต่อไปภาพที่ห้าบวกเข้าไป เสร็จแล้วผมก็จะเอานี้ลงไป คลิกเลือกเสร็จปุ๊บแล้วก็ อันนี้ก็คือผมมีภาพอยู่ใน เครื่องอยู่แล้วนะครับ แต่ในกรณีที่ท่านยังไม่มีภาพท่านต้องอัปโหลดขึ้นก่อนนะครับอัปโหลดแล้วก็มาอัปโหลดตรงนี้นะครับ แล้วมันก็ จะ ให้เราเลือกภาพที่เราอยากจะเอาลงนะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าได้ห้าภาพภาพที่หกก็มาคลิกบวกต่อครับ อ่ามาตรงนี้นะครับ เอ๊บอ่าผมเลือกภาพนี้ก็แล้วกันอ่า
อาจารย์โดนใส่แว่น
ใช่ครับอ่าโอเคภาพนี้เสร็จปุ๊บ
อืมอืม
แล้วก็มาบวกต่อนะครับมาบวกต่อ ปั๊บนะครับไปเรื่อยๆนะครับนี่ ภาพนี้ก็เราเราก็เลือกภาพที่ดีที่สุดนะครับ แล้วก็บวกต่อครับปั๊บนะครับปุ๊บอ่ะ
อาจารย์ไม่ยิ้มด้วย
อ่า ได้กี่ภาพแล้วครับตอนนี้ได้ ได้หกเจ็ดภาพแล้วอ่ะผมจะเพิ่มอีกภาพหนึ่งเอาเป็นภาพสุดท้ายก็แล้วกันนะครับอ่านี่ครับ ภาพเว็บไซต์สาขา วิชาพระพุทธศาสนานะครับอ่ะ ผมเอาไว้ตรงกลางๆแล้วกันอ่ะเสร็จแล้วนะครับ มีอะไรเพิ่มเติมไหมเอาแค่นี้พออ่ะใส่เข้าวิทยาลัยสูงเข้าไปอีกหนึ่งอ่านี่ครับนี่ เสร็จแล้วสมมุติว่าผมพอแล้วใช่ไหมครับ ภาพนี้ผมเลือกมาทั้งหมดหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้าภาพนะครับสมมุติว่าเอาแค่นี้ ถ้าเราจะเอาเพิ่มเราก็บวกไปเรื่อยๆนะครับก็เลื่อนตัวนี้มาเลื่อนลงไปเห็นบวกแล้วก็ใส่ลงไปอ่านะครับตอนนี้ภาพเราเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ต่อไปนี้เราจะใส่ใส่เสียงลงไปแล้วก็มากดที่ Audio นะครับถ้าเราจะใส่วิดีโอต่อขึ้นไปเราก็มากดที่วิดีโอถ้าเราจะใส่ภาพมากดที่ Image รูปภาพผมจะเอาใส่เสียงนะครับผมก็กดไปที่ Audio ก็กดปุ๊บผมก็จะเลือก เลือกเสียงที่ผมเลือกไปแล้วนะครับผมเลือกตัวนี้แล้วกันอ่าเรียบร้อยครับ อ่าลงไปเรียบร้อยนะ ผมเลือกเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวผมเปิดฟังก่อนนะครับ โอ้อันนี้มันไปข้างหลังเลยผมต้องเลื่อนอันนี้มาไว้ข้างหน้าขอไปครับ เราต้องเลื่อนดนตรีนี้อ่ะเดี๋ยวผมลบออกก็แล้วกันคลิกตรงนี้ลบออกก่อน delete ก่อน อ่ะเราจะต้องมาวางวิดีโอไว้ตั้งแต่แรกครับนะเราต้องมาเริ่มแต่แรกเลยนะครับเนี่ย เริ่มตั้งแต่แรกเลยนะครับวิดีโอนี้ ถ้าเราจะใส่ตั้งแรกเราก็ต้องมากดตั้งแต่กดตรงนี้ก่อนครับให้มันเริ่มแรกแล้วมาเลือก ดนตรีนะครับน่า ฟัง อ่าเดี๋ยวมันยังไม่มาเดี๋ยวดูก่อน มันหายไปไหนครับ อ่ะมาแล้วมาแล้วคลิกคลิกเบาไปหน่อย แล้วก็เลื่อนนะครับจับเลื่อนได้ครับอ่ะแล้วก็ฟังเสียงแล้วเลื่อนดูมันพอดีไหมอ่าพอดีกับเนื้อหา นะครับอ่ะ ผมจะ เสร็จแล้วใช่ไหมครับกะว่าเอาเราก็เปิดดูก่อนว่าเราพอใจไหม กดเปิดตรงนี้นะครับเปิดปุ๊บแล้วก็ดูตรงนี้นะครับอ่ะเปิดดูนะครับปึ๊บ เอาละ เรา เปิดทดลองดูแล้วมันถ้าเราพอใจแล้วใช่ไหมครับ อันนี้เราขยายได้นะขยับขยายได้ขยาย ตรงนี้ให้มันเล็กลงหรือใหญ่ขึ้นตัวนี้ก็เลื่อนดูได้ครับจาก ต้นถึงท้ายนะครับอ่าสมมติว่าเราพอใจแล้วตัวนี้ พอใจเสร็จแล้วใช่ไหมครับต่อไปเราไม่เปลี่ยนแปลงอะไรแล้วดนตรีพร้อมภาพพร้อมเลยถ้าเป็นวิดีโอแล้วใช่ไหมครับเป็นภาพเคลื่อนไหว ครั้งต่อไปเราก็มากดที่คำว่าแชร์ครับกดตรงนี้ครับ กดแชร์นี้กดเพื่อที่จะ ให้มัน ดาวน์โหลดลงเครื่องเรานะครับ แล้วก็เอาเอาไปใช้งานได้อะผมจะกดแชร์เลยนะครับกดแชร์ปุ๊บนะครับ ท่านสังเกตดูพอกดแชร์ปุ๊บเนี่ยครับมันก็จะให้เรา มากดดาวน์โหลดตรงนี้นะครับเห็นไหมครับ กดดาวน์โหลดมันก็จะลงที่เครื่องเรานะครับกดเลยครับดาวน์โหลดปั๊บนะครับ เสร็จแล้วใช่ไหมครับมันก็จะบอกเราว่านี่ วิดีโอเราเป็น เอ็ม พี โฟร์ นะครับ Quality ความละเอียดเราก็ เพิ่มให้สุดๆเลยครับ เสร็จแล้วก็กดคำว่าดาวน์โหลดนะครับกดเลยครับปึ๊บนะครับอ่าโอเคครับปล่อยให้มันทำงานนะครับ อ่าดูตรงนี้ครับมันทำงานไปแล้วเห็นไหมครับนี่ นี่คือ ขนาด ที่มันแสดงถึงการทำงานของมันนะครับตัวนี้วิดีโอเรา กำลัง ถูกออกแบบนะครับเนี่ยเห็นเห็นเห็นสีเนี่ยครับสีเขียวๆเนี่ยนี่มันกำลังทำงานแล้ว
สีฟ้าพระอาจารย์ไม่ใช่สีเขียว
ครับ ใช่ครับ สีฟ้านี่ครับกำลังทำงานเราต้องรอจนกว่า สีฟ้านี่นะครับ มัน เต็มช่องนี้นะครับที่เราเห็นสถานะการทำงานของมันมันแสดงอยู่ตรงนี้นะครับเราก็ปล่อยให้มันทำงานไปเรื่อยนะครับ จนกว่าอันนี้ สีน้ำเงินนี้จะเต็มช่องนี้ สถานะการทำงานมันก็จะเสร็จนะครับ มันก็จะดาวน์โหลดลง
มันเป็นสีม่วงกับ
เครื่องเรานะครับ แล้วเราก็ไปดูที่เครื่องเรานะครับ ที่ดาวน์โหลดนะครับ ตอนนี้เราก็ลงก็ รอไปสักนิดหนึ่งครับ จนกว่ามันจะเสร็จนะครับ ตอนนี้เรา อันนี้คือการตัดต่อวิดีโอ แบบง่ายๆกับง่ายสุดๆเลยครับ อ่ะพอมันทำเสร็จแล้วมันก็จะนี่ดาวน์โหลดแล้วตัวนี้เห็นไหมครับ เห็นสถานะไหมครับนี่ตรงนี้ ตรงตรงนี้นะครับขวามือ หัวมือค่ะอ่าหัวมือ ตรง มุมหัว อ่าขวามือนี่นะครับนี่ตัวนี้ดาวน์โหลดลงเครื่องแล้ว นะครับ อ่าใกล้แล้วใกล้จะเสร็จแล้ว ภาพไม่เยอะก็ไม่นานครับอ่าเสร็จเรียบร้อย แล้วมันจะไปอยู่ที่ไหน มันก็จะไปอยู่ที่ดาวน์โหลดนะครับ เปิดไปดูที่ดาวน์โหลดนะครับ อ่าปุ๊บ อ่าเสร็จเรียบร้อยครับ เห็นไหมตรงนี้นะครับหน้าตรงดาวน์โหลดนะครับ ผมจะเปิดให้ดูนะครับ เป็นตัวอย่างนะครับ
Yes, beautiful.
อ่า ครับ แค่นี้เองครับ เสร็จแล้วครับ การทำวิดีโอด้วยการใช้ Canva นะครับ อ่ะ นั้นวิดีโอนี้ก็หมดเพียงแค่นี้ครับ สวัสดีครับ